ผมไม่รู้จะ เอ็นดูแมว แต่ผมสงสารรถผมเหลือเกินคุณผู้ชมโอ้ยดู โอ้โห ปีใหม่ไม่ได้กระดิกเลยแม่ยานางจ๋า ทนกันเนอะเป็นที่นอนแมวไปแล้วลูกพ่อ ไม่เอ็นดูไม่นางพ่อเลยเหรอลูกโอ้โหมีแต่รอยขีดขูดโอ้โหดูคุณผู้ชมโอ้โห เฮ้ยสงสารแมวเอ็นดูรถเกิบ โอ้โห รถก็เก้าเก้า คนก็เก้เก้ เอ้ย ครับไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หลับสบายเลยนะ นะ หลับสบายเลยเหรอลูก ฮะ ไม่เช็ดหน้าเช็ดตามั้งเลยนะ <laughs> นี่มันรถ หรือที่เก็บของกันแน่ครับ ฝากรอยเท้าไว้ นะ รักพ่อมากเลยนะลูก นะ